7 โมง เขา 8 โมง
เช้าน่ะ 7 โมง 40 เมื่อ 7 โมง 90 บัด
บ่ 7 โมง 40 จังไปเหรอ
กูกลัวสิปิ้งปลา ปิ้ง
สบายดีเด้อพี่น้อง เบิดสุผู้สุคน เลือกกุ้งเลือกซิวพี่น้องเอ้ย ได้มาแต่พู้นแหละ
ห้วย
แต่ห้วย
คือห้วย
อยู่ห้วยนี่นะ ใกล้ๆ ห้วยของพ่อหยอยแล้ว
มันลงเนาะ
บ่คิดว่าสิได้แล้วเนย
ใครสิว่าได้ น้ำไหล มันไปแปลงใหม่บ่มันลง
ไปแปลงใหม่
ที่มันแล้ว สูงก็เด้ออยู่ โอ้ย กูจะกลัวดีกว่า <laughs> บ่ได้กินดอก เฮ็ดได้แนวนั้นว่ะ มันต่ำเนี่ย น้ำก็มีอยู่หน้า มันหาบ่ไหลเนาะ มันสูงโพด
ไปแปลงใหม่เลยจังว่ามันลงแน่ กุ้งก็ไว้กับกุ้งเลย ไม้หนาวขึ้นเลย แดดส่อง แดดแต่เช้าได้มื้อนี้ ฝนตกเมื่อวานนี่
มันแดด
มื้อนี้แดด
คนมีแต่ลางเทื่อ 150 560 ก็บ่แฮงปานใด ค่ะ ห่างไปแน่
ถ้าเลือกบ่ได้นั่นก็เนยเก็บไม้น่ะออกได้ก็ซ้ำเขาดอก ยังมีแต่กุ้งไตนัว เออ กุ้งก็ทนเนาะ
ห่วย ที่ไม้เอากินก่อน
ปิ้งบ่นี่
ตีแล้วก็เกลือแล้วใส่โรตีเรียบร้อย
ปลารส
อ้าว กุ้งคือปุ่น
ได้ตัวเดียว ได้ตัวบ่ใหญ่บ่
ปลาตะเพียนมันก็ได้นี่หว่าใช่แล้ว ตู้เย็นถูกบ่
ปลาไปว่าปลาดุกไปได้เด้
เช้าได้ก็คืน
เฮ็ดอีหยังดอกบักใหญ่เลย
ไข่เหรอ
เออ เราได้เฮ็ดไข่ พอได้ก้อย กุ้งก็ได้
ไปซื้อหน่อยเอาออกนิดเลย
ได้หลายบ่ปานน่ะ ให้แม่ใหญ่เฮ็ดนั่นน่ะ
ปลานี่ใส่
ปลาแตะ
อุ้ย ปลาแดกไปเลย เออ ปลานี่มันหน่อยเดียวนึง อยากได้สิไปให้ละมุกกิน ให้ละมุก
พ่อใหญ่อ้อยได้อยู่ปะจ๊ะ
จากเด้ ละบุลงยามบ่
เอาเห็นเราซื้อกระถางหมูวาดเอาหัวคำ
บ่ เห็นอยู่
เช้านี่ก็ถือกระถางอยู่
ถือไปผู้ใด ย่างให้ไปสิ
แล้วขายปลาคอใหญ่ได้ 50 บาท
ใหญ่ให้ได้คือขายถืกแท้
แต่ว่าตัวสำคัญนี่เราหัวก็ขายถืกแค่พี่น้อง
โอ้ย ตัวสำคัญนี่ก็ 50 บาท โอ้ย 100 บาท
ว่าเขาวางโลนี่ 100 ไปจ้ะ 60
เขายันมาพอโลบ่จัก อันนี้มันน้อยนี่ ลงให้เราเซยเนาะ
หลายเติบ
จะได้บ่เลิกเรื่องเลยจะปั้นเขาลงไป ให้ดีไปส่งกูแล้วก็ ไปโรงเรียนมาที่สว่างบ่ โอ้ยลงอีกแล้ว
ป้ากูตัวใหญ่เลย
อืมกุ้งงามเลยเนาะเขาสวยอยู่ ไอ้น้องเขานี่ก็เสียลายอยู่บ่จัก
ตกแต่ร้อยตกเลย โอ้ยผู้หน่อยก็มาปล่อยไว้อันนั้นก้นหมอนะนี่
ข้างน้ำมันหลายสอนเพื่อสิถือ
โอ้ยยามแรงเพิ่นสอน ตัวได้หวยน้ำบุกแม่เพิ่นเอาลง
แม่น
หมอมันขาด
น้องในนี่แห้งแล้ว น้ำบกจักหน่อยเอาลงน้ำบกจักหน่อยเอาลง น้องในแดดส่องพี่น้องเอ้ย
ไปส่งหน้าส่งตา
ตัวนี้คือเป็นช่องไว้นี่เนาะ คันบ่ใส่ตัวนี้แห้งก็ช่องแห้ง คันบ่ใส่ผ้าอันแม่ อืม แม่บ่เหี้ยเลยเท่านั้น
ใส่บ่สิเอาอะ
เขาบ่แม่นบ่ใส่ผ้าไม่เหี้ยเห็นคักแล้ว ชอดทีได้
ผ้าไม้กระตาด
ทำมาขึ้นขวดไปตัดซุก
น่ะลงหน้าลงทาง แค่นี้ กุ้งนี่นะกู
บ่หวั่นใจบ่ปะไว้นี่ได้ค่ะบ่มีพาอันนี้นะทำแบบนี้
โอ้ยแต่ไหนยังอยากกันปีนแหละ
โอ้ยในใช้มันสิบ่ปีนมาบอกอันนั้นนะ
ผู้เดี๋ยวตู้ตีนั่นปีนเบิด
ว่าสูงก็ได้
ขึ้นได้ปีนกันเลย
ว่าให้มันแก่คอดแก่ตู้ออก ต่อไปนี่ในตู้ในปากไผ่นั่น จะไปไว้มังใหม่พุ่นหัน ไว้นะฮะแล้วมันขึ้นไปแล้วมันหาปืนปักไผ่ ความดื้อสิว่านั่นได้
อืม
บ่บ่แพงก็โน่โน่เพิ่นว่า ไม่จักว่า
<laughs>
แพงบ่อันเนยแพงบ่โน่ถ้าผู้มันบ่อยากปากมันก็บ่ปากซื่อๆแพงมาผู้นั้นผู้นี้มันก็เซยอยู่มันบ่ปาก
อืม โน่ แม่บ่คืนแม่สอนห้ามตีคนอื่นมันก็ว่าหั่นล่ะห้ามตีคนอื่นมันก็ว่า ห้ามตีมันว่า เว้าอยู่เมื่อคืนนี่อันแล้วพอตีแม่แล้ว แม่ลองตีเพิ่นคืนบัดนี้มาห้ามเจ็บบ่วะ นั่นถ้ามาห้ามเจ็บมาห้ามจะตีคนอื่นเด้อ บ่ตีคนอื่นห้ามตีคนอื่นมันว่า เออเพิ่นเว้าได้เมื่อคืนนี่เว้าผู้เดียวเพิ่นขังเพิ่นไว้เด้ยันออกมา
มันสอนความ
เฮ็ดกะเอื้อย
อ่ะเขานอนรับไปเลย
บ่ได้ทันได้นอนดอกเขาอันหักล็อกของไว้บ่ให้เพิ่นเปิดออกเปิดเข้า
นัดซ่า นัดซ่าเพิ่นยังหลินอยู่ไม่เท่านอนนอนนอนไม่เท่า เลิกเลยนอน
จักจะนอนจักโมงบ่ลิ
มาช้านะ
ข้าเหนื่อยนะจ๊ะ
เท่านั้น เกือบตีหนึ่งคืนนะเอานอน
น้าก็ได้เอานะ
โอ้บ่หนาวเด้อกะลี
เขาน่ะ22โมงเขาน่ะ
เขาว่าหนาวเห็นแล้วไปนอนทางใต้กะลีต้องพูดมันจังบ่คาลมถือ
นัดจ้าบ่นอนตั้งแต่2 โมงคือว่า
ปาดโถ่
นัดซ่า ไม่เท่ายังอันไม่เท่าลูกมาเพิ่นยังหลินอยู่เนื่อยแล้วนอนก็กอกเลย
เนื่อยนอนนอนรับแป๊บเดียวอยู่นะ
อันนั้นได้
อืม
รับถ้านอนรับแต่หึงเลย
แล้วตอนนั้นฉันนอนนะรับไปหน่อยเดียวหนึ่งแล้วก็มันชาก็นอน
ไป
บ่ จักแล้วกูบอกมา
ตอนนั้นก็ยังเล่นโทรศัพท์แขนแล้วก็ห้าวอยู่
เพิ่นน่ะ
ถีบไปถีบมากันอยู่
โอ้
ก็ใช้สัญญาณบ่ดีเป็นไรแล้วถึงจะนอน
หาห้าวผีกไปผีกมาเลย
ลูกปลายังน่ะ นั่นน่ะเออดิตัวแดงๆเนาะอย่าคือลูกปลาคอ
ปลายังวะ
ไม่ใช่
ปลาบิดบ่ปลายังก็ไม่ฮะ
ปะอีด
อี
ไปอีกไปอีก ไปอีกไม่หาแล้วอ่ะ
อ้าวกับปะอีดบ่เชื่อปะอืดบ่ใช่
ถ้าไปอีกไปเถอะ
ไม่แถวนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้เขียนปวดขาเลย
ยัง
แล้ววะน่ะ
กุ้งหนา
เนื้อบ่หลายก็ปล่อยน้องซะลิดอย่าไปปล่อยซะ
อ่ะเอาไปปล่อย
เทลงน้อง
อันนี้เอาไปปล่อยต่อหายนี่
น้ำพอดาวก็ได้
โอ้ยได้ก็ได้ปล่อยท้องใหญ่ก็ได้ท้องได้ก็ได้ถึงได้ ถึงไปรถง่ายนะ
ถนัดน้องได้กัน เอาตัว
น้องใหญ่ก็ปล่อยไปโลด ปล่อย น้ำนี่โถกถึงซะ ให้ไฟซะ
กินข้าวบ่เลยบัดนี้
ที่เขาจังไปมันก็จะไปพร้อมกันนั่นแหละ
โอ้ยจ้า
เราจะไปร่วม
เออเดี๋ยวสิไปส่งเขาสิกินน้ำเงย
อันนี้ไปชมไม่เท่า
เลยขี่รถ
อ่ะ
ไปดีป่าลูก
สบายดีป่าลุงมากินข้าวเช้าน้ำกันเด้อจ้าป่าลุงสบายดีป่าลุงมากินข้าวเช้าน้ำกันเด้อจ้าป่าลุง
จ้า เออมาได้แล้วนะไหนกว่าเหรอ งอดงอดอยู่ ทำให้เท้าก็ข้าวนึง
ข้ามผู้เฒ่าก่อน
ไปเปลี่ยน
เอาแล้วก็มันก็ตีอยู่
ออกแล้ว
จักอีหยังอยู่ในมือค่ะ
ก็ได้ฝรั่งนะลูก เอาเลย กินความจะเค็ม
ย้ำหน่อยดิ
ไปได้ละพ่อนะ
ไปกินรถกินรถฝรั่ง
กินปั้นปั้นปั้นมาแล้วก็ไปนาที
ไปให้พอนั่น
ทำ
เออกินรถ
เรียกตามงาน
มกปลาซิวปิ้งปลาเจียวปลาแดกพี่น้องเอ้ยกินกินดิกิน
มาเด้อมาเด้อเฮ้ยคนปั้นเขา
มื้อนี้ถือว่าปั่นเช้าสุด
เออ
7 โมง กินเลยกิน
ปั้น
โอ้
เอา
จำเจียว
ปั่นน้อง
ขึ้นน้อยบวงนะเอาขึ้นในบวงนะ
ประเด็ก
กินเลยเออ กินมาเด้อปูกินข้าว กินแล้วบ่ เออทำ ก็คนก็มีหมากันอีกเนาะ
แง่นะ
ไม่ใช่หลับข้าววันนี้เนาะมาหาเขามีข้าวเลยละ
ก็เลยแหละกินได้หลาย
นี่กะ
ตัวใหญ่เนาะ
จนหน่อยแต่ว่าสิหลาย นอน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 
ข้าวที่เลย
อืมใช่
ล้างไปจะค้ำก็
ทำแห้ง
ใส่ก็ปันไดตอนแรกนี่นะ
ไปไปหา
มาเสื่อม
เชื่อ มันก็เชื่อมนะเชื่อม
เธอเองเธอบอก ผมเธอ
มันไม่ทับเชื่อ
ห้องยาเอา นั่นนี่คือ
ไม่พอได้
อันข้าวอันข้าว
อยู่หาเงิน ไว้นับเกียน
คือว่ากระบอกเน่าขึ้นแล้วหนังเสียงมัน
บกเน่าเพิ่ง
ถ้าคือหนังรถงานมาไว้
เพิ่งผ้าคือเสียงเนี่ยเนาะ ข้ามาจะมาใจคนนี้
หมอก็ลงแน่
หมอก็ปกปิดปกปิด
คนสิได้
ถ้าไม่เท่าจะซื้อมาแล้วคือรวยอยู่บ่
อัน บ่
มันก็บอกคนนวดแต่ว่ามันลง
บ่มือ ก็นัวแต่ว่าหมอมันย่อยทางข้า
ไม่อ่อยบ่รอขาวให้ เบิ่งเนาะเราหากินหอยเนาะ
อืม เก็บเลยเห็นละหอย
น้าขาวอยู่แล้ว
มามามาทำมาถาม
ปิ้งปลาเนี่ย ปลานก
ปลาที่ได้มาทีหลังเด้
ตะเพียนนี่คือบ่เห็นปี
ไม่ได้ออกไปปิ้ง
ตะเพียนตัวมันใหญ่สามนิ้ว เขาไปน้อง
กินข้าวกินข้าวกิน
มันดีพี่น้องนึงเหรอ กินข้าวกัน
ไม่ใช่เอาค่อยกินเลย เอาเลย กินก็กิน
เรื่องหัวไม่ใหญ่
ตัวหน่อยมันแซ่บ
ก็นอนเขาค้าง
ป้าเนี่ยเห็ดแห้งแบบเดียว
ไปไง
เอาเลย
โอ้ โอ้ยปีครับ
เนาะ ตำหุงเนาะ เนาะตำหุงโลด
มันไหนที่แบบรถไหน
นี่มันก็ชื่อเขาเนาะหวยหลาดนี่
อยู่ประธานคนประธานนโมงอ๋อยังกลางคืนแต่โอ้โหตัวตา
ปลาซิวนะ ปลา
ปลาขาวเอาสองหนึ่งทำหนึ่ง
พวกมันยังย่อได้เนาะ
ถ้ามีมองอ่ะมันกลางอ่ะโอ้ย
นี่บัดเราจะเอาไปซื้อมา
ยามร่มชื่อมองกลางมันจังได้เนาะ
ไปย่อลงไปเขาวเดียวยังได้เนาะ
อันนี้ว่าไปเป็นหมู ยามประยามค่ะ ได้อย่างไรยามร่มมันกลางปลาไว้ คนมารับยาม
นะคนมารัก
ตั้งกล้องไว้
พอดีเห็น
เขามาหลักกล้องอะไรเนี่ยเขาบอกว่าหลักยามมองเขามาหลักกล้อง
ตัวมันราคาแพงได้เลยบ่
เด้เห็นอันนี้เด้เขาทำกล่องกะ
ตั้งกล้องวงจรไว้ได้เลย
เห็นจะก็เซฟแต่กับเอา
เนี่ย
เอาหย่อนไปกกใหม่เด้
เธอเที่ยวไป
เอาขึ้นอีกกกใหม่
ต้องเนยออกแผนการให้พอดาว
บรู
ไปตาสิลุกแทนเนาะ
เขาหลักไปก็เป็นหมื่นเขาหลักปลาหอดตัวหอดพันตัวหอดร้อย
อันเสือตัวหนึ่งสองตัว เห็นการล้มเหลวกันนั่น
เก่งเลยขนาด
โทรศัพท์เราอยู่เทิงกกใหม่
เอาขึ้นไปเอาไม่ได้ดอก
ขาดทุนย่อยยับ
โต๊ะก็มากระแตก
แต่จะเอาขึ้นไปมันตกลงมาเลยสิเขาบหลักเขาโทรศัพท์ก็ตก
ขาดเยอะได้เยอะเงิน
มีแต่แนวนั้นเลย
มือก็จะเข้าบ้านนั่น เข้าบ้าน
เจ้าของบ้าน
นอนดีกว่า
บ้านใหญ่เห็นไหม
โอ้เขาจะไปนอนกันไม่ได้
เอ้ยนอนโลดต้นมันเปียกนะเจ้าบุ้มเตียงนอน
มันเสีย
สะอาดที่สุด
หืม
สะอาดนี่แหละ
ถ้าแม่เนี่ยเอาเต็นไปกลางหมด
เอาอากาศไปปูแล้วก็ปูผ้าห่มใส่ แล้วก็นอน
ยังเปียกแห้งอยู่เลย เปียกแห้งน้ำชื้นๆแห้งมันหลายมือซะก่อน
ทาปูกระเบื้องก่อน
ไปยังสั่งทราย
ลืมสั่งชาย
สั่งเด้อทรายนะเพื่อมันแดดนะ
อืมโทรบอกโทรบอกเราก่อน
สั่งแล้ว ถ้ามันส่งให้
พอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณอะไรที่มา
แดดแล้วก็มาส่ง
มาชม